นอกจากนี้นะคะจังหวัดกระบี่เองก็ได้มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะจากประเทศมาเลเซียค่ะในโอกาสที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยครบตามเป้าค่ะ นายสมชายหานภักดีปฏิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นายอมานหมัดอดัมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ได้ร่วมให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซียนะคะด้วยสายการบินแอร์เอเชียค่ะเที่ยวบินที่ AK868 จำนวน 186 คนด้วยกันในโอกาสที่นักท่องเที่ยวนะคะได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยครบตามเป้า 10 ล้านคนด้วยกันกิจกรรมในวันนี้ค่ะเขาได้มีการจัดให้มีพิธีต้อนรับด้วยชุดการแสดงของมโนราจากจังหวัดกระบี่มีของที่ระลึกนะคะแล้วก็เป็นชุด Soft Power of Thailand ค่ะเป็นการชูอัตลักษณ์ของท้องถิ่นผ่านการมอบชุดขนมทานเล่นนะคะที่เป็นอัตลักษณ์ชุมชนที่เรียกกันว่าอาลัวหม้อแกงค่ะแต่นักท่องเที่ยวทุกคนนะคะก็คือเขามีการต้อนรับแบบนี้แล้วก็ให้ไปเลยซึ่งก็เป็น ทำให้นักท่องเที่ยวนะคะก็ต่างรู้สึกดีใจค่ะแล้วก็อยากที่จะเป็นการต้อนรับที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้กลับมาที่เราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ